ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำสูตรก่อนสุ่มผลปีศาจนะครับผมสูตรที่พี่จะมาใช้ในวันนี้นะครับก็จากน้องบิตันทีวีนะครับผมผมมีสูตรนะครับผมหนึ่งตีบอสแฟรงกี้ตีบอสเอเนลตีบอสแชงตีบอสเยตินะแล้วก็ยืนบนกล่องแล้วก็สุ่มนะครับก็สูตรนี้นะครับน้องก็ทำแล้วได้ผลมังกรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ผลมังกรจริงหรือเปล่านะก็เป็นสูตรตีบอสนะครับผมบอสล้วนๆเลยนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ตีบอสแฟรงกี้นะครับผมแฟรงกี้เกาะเอ่อวอเตอร์เซเว่นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ โอเค ถึงบอสแฟรงกี้แล้วนะครับไปลุย ชึบ ตุ้ม ยิงแรงอยู่นะบอสแฟรงกี้นะครับตุ้ม ตีแทบไม่ค่อยเข้า ตีแทบไม่ค่อยเข้า ชึบ อยู่ไหน อุ้ยโดน นี่ไง อยู่ไหนละ ชึบ ตายยัง โอเคเรียบร้อยหนึ่งบอสนะครับต่อไปก็ God Enel นะครับผมไป โอเคครับผมก็ถึง God Enel แล้วนะครับมาลุย ชึบ ชึบ ทุบ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ต่อไปนะครับผมบอสแชงคูดนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับ ชึบ อ่ะลุย ชึบ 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 โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ต่อไปนะครับผมบอสเยตินะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับ ชึบ ลุย โอเคเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็ ไปตีอะไรอ๋อไปยืนบนกล่องนะครับผมแล้วก็สุ่มนะครับไป อ่ะ มายืนบนกล่องนี้นะครับผมแล้วก็สุ่มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะได้ผลอะไรนะครับ กล่องข้างล่าง อ่ะตรงนี้ มาสูตรผลมังกรของน้องเขานะครับผมจะได้ผลมังกรจริงหรือเปล่านะฮะมาดูกันสาม สอง หนึ่งปาบ โอ้โหมังกร มังกรแจ๋เลยครับผมโอ้ผลแรกเปิดมาก็เกลือเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สองกันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับไป โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่สองเนาะไปเดี๋ยวไปทำสูตรกันเลยดีกว่านะครับตีบอสแฟรงกี้นะครับไป โอเคมาถึงแล้วนะครับมาลุย ชึบ ชึบ ตุ่ม ชึบ โอ้โหโดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะบอสตัวแรกของเรานะครับแฟรงกี้ก็ต่อไปนะครับผมก็อดเอเนลนะครับผมไป โอเคครับผมมาถึงแล้วนะครับไปลุยเลยดีกว่านะครับ ชึบ ชึบ อุ้ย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 โดน ชึบ ตุ่ม โอเคเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวไปตีบอสตัวต่อไปนะครับผมแชงคูดนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับ ชึบ ลุย โอเคเรียบร้อยไปเหลือบอสตัวสุดท้ายนะครับผมบอสเยตินะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับชึบ โอเคเรียบร้อยทีนี้เราก็ไปสุ่มผลนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไอ ดี นี้จะได้ผลอะไรนะครับอ่ะ มายืนบนกล่องนะครับ ชึบ มา ผลมังกรหรือเปล่า ไอ ดี นี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ ผลรอ ได้ผลประตูมาท่านผู้ชมผลนี้ก็พอได้ละมั้งครับน่าจะพอได้แหละโอเคก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ต่อไปนะครับผม ไอ ดี ที่สามนะครับผมไป โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี สุดท้ายแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพี่จะทำสูตรเราได้ผลอะไรใน ไอ ดี นี้นะครับไป โอเคมาถึงแล้วนะครับ ชึบ ชึบชึบชึบ ตุ้ม ตุ้ม โอ้ย ตุ้ม กระเด็น ตุ้ม ตุ้ม ชึบ โอ้ยโดน ชึบ กดผิด ตุ้ม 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 ชึบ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  โอเคเรียบร้อยนะครับผมสำหรับบอสตัวแรกไปเดี๋ยวไปบอสตัวต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ God Enel นะครับผมบอสตัวที่สองนะครับ ลุย โอเคเรียบร้อยนะครับไปบอสตัวต่อไปนะครับผม โอเคครับผมมาถึงแล้วนะครับ ชึบ ก็เดี๋ยวต้องลากบอสออกไปข้างนอกนะชึบ มาออกมาข้างนอก แล้วก็แปลงร่างเป็นพาแล้วก็ต่อยนะครับ ตุ้ม ชึบชึบชึบ โดนไหม ตีอยู่หน้าประตูโดนไหมครับ เอ้า เหมือนจะไม่โดนนะครับ ตีอยู่หน้าประตูไม่โดน ไม่เป็นไร ต่อยธรรมดาก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอสตัวต่อไปนะครับผม บอสเยตินะครับ โอเคครับผม มาถึงแล้วนะครับ ลุย เรียบร้อยไปทีนี้ก็ไปยืนบนกล่องนะครับผม แล้วก็สุ่มผลนะครับไปโอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพี่จะได้ผลอะไรใน ไอ ดี สุดท้ายนี้นะครับสำหรับสูตรผลมังกรเนาะ มา มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ จะได้ผลมังกรหรือเปล่านะฮะ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ ผลบอมอีกแล้ว โอ้นี่ไม่ใช่สูตรผลมังกรแล้วนะฮะ นี่มันสูตรผลบอมชัดๆเลยนะฮะ โอ้โห ทำสามครั้งได้ผลบอมสองครั้งนะฮะ ถือว่าคลิปนี้เกลือนะครับผม สูตรของน้องเบตันนะครับผมใช้กับพี่ไม่ได้เนาะ โอเคท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.